พี่เนนาคหลวงวัดโมลีทุกรูปมีคาถาดีจากพระเดชพระคุณพระพรหมวชิโรดมนั่นก็คือไม่ว่าจะทำอะไรกำลังใจอยู่ข้างหลังความหวังอยู่ข้างหน้ากลัวหรือกล้าอยู่ที่ใจครับต้องบอกว่าสามเณรรูปนี้ออกข่าวทั่วอินเทอร์เน็ตทุกสำนักข่าวต่างยกยอปอปั้นสรรเสริญในคุณงามความดีของท่านซึ่งพี่เณรก็มีนามว่าพี่เณรพานวัดกองทุ่งมนวัดโมลีโลกยารามครับ
สาธุ
พระบาลีบริสุทธิ์สุดล้ำค่า พระบาลีทำรงคู่พระศาสนา พระบาลีคือปริยัติสุดวิชา รักพระศาสนาจงรักษาพระบาลี
แต่ไม่มีปีไหนจะพิเศษเท่าปีนี้ หลวงพี่ประโยค9ทั้ง76รูปปีนี้มีถึง25รูปที่มาจากวัดเดียวกันสร้างประวัติศาสตร์สอบได้มากที่สุดทุบทุกสถิติความเก่งไม่ต้องพูดถึงยืนหนึ่งในวงการบาลีวัดนั้นก็คือพี่เณรวัดโมลีโลกยารามขอเสียงสาธุการโมทนาดังๆ3ครั้งครับ
สาธุสาธุสาธุ
และนอกจากนั้นยังมีสามเณรนาคหลวงอีกหลายรูปแต่มีอยู่รูปหนึ่งที่พิเศษกว่าใคร
พิเศษยังไงน้องเณรใส่ไข่หรอครับ
ไม่ใช่พิเศษใส่ไข่เป็นสามเณรธรรมดาแต่ใส่ใจเรียนบาลีครับก็เพราะปกติสามเณรนาคหลวงจะมีอายุราวๆ20 ถึง 22 ปีคือเรียนบาลีตอนอายุ12ขวบแล้วสอบไม่ตกเลยแต่พี่เณรวัดโมลีที่สอบได้ปีนี้ มีอายุแบบที่คุณโยมคิดไม่ถึงแน่ๆ
ลองทายเลขในใจดูครับ
พี่เณรนาคหลวงวัดโมลีมีอายุเพียงแค่17ปีเท่านั้นครับ
สาธุ
ไม่รู้ว่าพระอาจารย์สอนที่วัดโมลีมีคาถาอะไรดีทำไมถึงเก่งขนาดนี้เพราะถ้าสอบไม่ตกเลยก็ต้องเรียนบาลีตั้งแต่อายุ9 ขวบถ้าพี่เณรวัดพระธรรมกายอยากจะชนะสถิตินี้คงต้องเรียนตั้งแต่ออกจากท้องตอนเกิด ไม่ต้องร้องอุเว ร้องอุกาสะแล้วออกบวชเลยดีกว่าครับ
สาธุ
จริงๆสามเณรแอบทราบมาว่าพี่เณรนาคหลวงวัดโมลีทุกรูปมีคาถาดีจากพระเดชพระคุณพระพรหมวชิโรดมนั่นก็คือไม่ว่าจะทำอะไรกำลังใจอยู่ข้างหลังความหวังอยู่ข้างหน้ากลัวหรือกล้าอยู่ที่ใจครับ
สาธุ
เป็นเคสไม่ลับฉบับย่อส่วนฉบับใหญ่ก็ง่ายๆคือความขยันหมั่นเพียรครับ
พี่เนนครับพี่เณรนาคหลวงวัดโมลีที่อายุ17ปีมีชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไรครับ
ก่อนจะบอกชื่อต้องบอกว่าสามเณรรูปนี้ออกข่าวทั่วอินเทอร์เน็ตทุกสำนักข่าวต่างยกยอปอปั้นสรรเสริญในคุณงามความดีของท่านตอนที่ตัวผู้พูดนั้นทราบข่าวก็แอบคิดน้อยใจว่าตัวเราเรื่องเรียนยังไม่เก็ตเฮ็ดแต่ความดีจะสู้ได้บ่นอ เพราะพี่เนนเก่งจริงๆครับซึ่งพี่เนนก็มีนามว่าพี่เนนพานวัดกองทุ่งมนวัดโมลีโลกยารามครับ
สาธุสาธุสาธุ
พี่เนนเป็นไอดอลผมเลยเดี๋ยวจะต้องไปขอลายเซ็นซะหน่อยแล้วครับนักรบที่แกร่งกล้าเกรียงไกร ยอมไม่หมดกำลังใจ infinity ใจจักมุ่งก้าวไปสู่จุดหมายหน้ากว่าถึงไม่หลีกลี้มุ่งหน้าคว้าชัยพวกเราจึงกล้าปฏิญาณเลยว่าเจ้าเยี่ยงหลวงพี่ประโยคเก้าจะเอาอย่างครูบาอาจารย์อยู่เป็นเนื้อนาบุญคู่คุณโยมทุกท่านไปนานๆครับ
สาธุ
อยากเป็นน้ำหยดนิ่งติดปลายหญ้า ให้แสงฟ้าพาระเหยสู่สวรรค์ กันเป็นก้อนเมฆใสโดยเร็วพลัน แล้วพาฉันโปรยปลายสายธารา ให้สัมสัตว์ทั้งหลายได้ดื่มกิน นกมีแรงโบบินสู่เวหา ส่วนมนุษย์หยุดได้กลางกายา แสวงหาจนพบศพนิพพาน
สาธุ
พวกเราทั้งสองรูปพร้อมทั้งทีมงานทั้งสองข้างจบประโยค9เมื่อใดจะต่อประโยค10ทันทีครับประโยค10นะครับประโยค10กราบแทบเท้าพระมหาเถรานุเถระด้วยความเคารพเป็นอย่างสูง เจริญพรญาติโยมผู้ใจบุญทุกท่านมาณโอกาสนี้
สาธุสาธุสาธุ
ถ้าผ ได้เป็นนาคหลวง ผมจะเรียนประโยค10